สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะจะมาเปิดแพ็คฟีเจอร์ Fans Choice กันต่อเลยนะคะ ตัวท็อปแถวบนเนี่ยเจนมีหมดแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่ใช่ร่างนี้นะ เป็นร่างก่อนหน้านี้ค่ะ และวันนี้ค่ะเจนจะมาตามล่าสามคนด้วยกันนะคะ ก็คือเทปปือโอซิล นิวพระเจ้าวลาโฮวิก และก็ไอ้รถถังตาโอเล่ค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นเลยนะคะ นี่เจนจะเปิดตั๋วฟรีก่อนเลยแล้วกัน จะเป็นใคร ชวาบ ซานิโอโลค่ะ นี่ ปึ๊บ อ่า รอบนี้จะเป็นใครคะ กดแล้ว ซ้ำค่ะทุกคน ซานิโอโลค่ะ มาถึงก็ซ้ำเลยนะ อืม อ่ะ กดแล้วค่ะ ทุกคนว่าใคร ปืด โทมิยาสุค่ะ ชวาบ อ่า ปึ๊บ จะกดแล้วนะคะ อย่าซ้ำก็พอนะคะ จะเป็นใคร ชวาบ จึงฟาติค่ะ เชฟ ปะต่อค่ะ จะเป็นไผ ปึ๊บวลาโฮวิดค่ะ อยากได้นะคะเนี่ยมาแล้วค่ะ นิวพระเจ้าวลาโฮวิด ไป ต่อเลยค่ะ นิวพระเจ้ามาแล้วนะคะ ปึ๊บ ซานิโอโลค่ะซ้ำสามแล้วนะคะ มาทำไมคะเนี่ย ไม่ต้องมานะไม่ต้องมารอบหน้าไม่ต้องมาแล้วนะ เดี๋ยวเจนขอออกไปก่อนนะคะ ออกไปตั้งหลักแป๊บหนึ่งซ้ำสามเนี่ยดูท่าไม่ดีแล้วนะคะ เข้ามาใหม่ค่ะ จะเป็นใคร ชุบ อ่าพี่โดค่ะ พี่โด มาไอรถถังรอบนี้ ต้องเป็นไอรถถังนะคะ ปึ๊บ อ่าอันเวทค่ะ อันเวทชึบ เข้ามาแล้ว ออกไปก่อน อ่ะ กดเลยค่ะ ไม่รีรอ จะเป็นใครรอบนี้ ชูบฟานไดค่ะ เฮ้ย เทนอเล็กซานเดอร์อาโนค่ะ นึกว่าฟานไดนะคะ ไป เทนอเล็กซานเดอร์อาโน ชื่อยาวนะคะเนี่ย จะจะกดแล้วนะ มาเทพปื้อ ช่วย เอ็มปัปเป้ค่ะ ปึ๊บ กด อืม ชึบ อืม อันเวทซ้ำค่ะ ซ้ำมากทุกคน ข้ามเลยค่ะ เดี๋ยวเจนออกไปก่อนนะคะ ออกไปก่อน ช่วยเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะว่า จะไม่ซ้ำ จะกดแล้วนะ จะได้ที่เจนต้องการหรือเปล่า ปึ๊บ ฟืด เปดี้ค่ะ อ่า ถ้าเจนอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ อืม ครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายเจนจะไม่รีบนะ เอ้า ครั้งสุดท้ายแล้ว จะกดแล้วนะคะ พี่โคมา ขอดีๆหน่อย ไม่ต้องซ้ำนะคะ รอบนี้ จะเป็นใคร ชึบ อ่า โทมิยาสุนะคะ ซ้ำนะคะ โห เกลือค่ะ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ข้ามเลยค่ะ ค่ะ ตัวที่เจนอยากได้นะคะ ก็คือ นิวพระเจ้าวลาโฮวิชสำเร็จเพียงหนึ่งนะคะ อีกสองตัวไม่มาค่ะทุกคน คือที่เจนเปิดมาเนี่ยก็ ซ้ำเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย